กีฬากีฬาคือยาวิเศษ ประโยคนี้คงคุ้นหูคุณผู้ชมเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยถือว่าเป็นยาวิเศษที่ดีสำหรับร่างกายเลยทีเดียว นอกจากทำให้หัวใจของคุณเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นแล้ว ยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกันต้านทานโรคต่างๆให้กับร่างกายด้วยนะครับ แถมยังช่วยลดความเครียด ควบคุมน้ำหนักตัว และที่สำคัญครับทำให้สุขภาพจิตของคุณดีขึ้นด้วย
คุณผู้ชมก็คงนึกอยากออกกำลังกายอยู่เหมือนกันใช่ไหมล่ะคะ แต่ด้วยสภาวะของสังคมในปัจจุบันที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน เวลาจึงเป็นสิ่งมีค่าเป็นเงินเป็นทองไปซะหมด จะหาเวลาว่างมาออกกำลังกายทั้งทีก็ดูเป็นเรื่องยาก บางคนจะออกกำลังกายทั้งทีต้องเดินทางไปฟิตเนส
แต่ถ้าหากเราสามารถทำได้เองที่บ้าน ก็จะเป็นการประหยัดทั้งเวลา ค่าใช้จ่าย และก็รวมไปถึงการเดินทางด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาพบกับตัวช่วยครับ ที่จะทำให้การออกกำลังกายของคุณเนี่ยไม่มีอุปสรรคอีกต่อไปครับ
บางท่านคิดว่าการออกกำลังกายโดยการเดินหรือการวิ่งในสวนหย่อมก็เพียงพอแล้ว แต่การสร้างเสริมพัฒนากล้ามเนื้อ และการ stretching เป็นสิ่งที่เราไม่ควรละเลยในการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน ที่มีทั้งการแข่งขันและรีบเร่ง รวมถึงความเครียดจากภาวะต่างๆ เพราะฉะนั้นการ relax และ stretching สำหรับกล้ามเนื้อนั้นถือว่าสำคัญมากเลยทีเดียว
และนี่คือ Chrispower อุปกรณ์ออกกำลังกายที่ผลิตมาจากยางธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ให้คุณสามารถออกกำลังกายได้ด้วยวิธีง่ายๆ แม้ว่าคุณจะมีเวลาที่จำกัดก็ตาม
Chrispower ใช้งานง่ายให้คุณสามารถออกกำลังกายได้ด้วยท่าที่ไม่ยุ่งยาก การออกกำลังกายโดยการใช้ stretching tubing สร้างเสริมกล้ามเนื้อได้ โดยไม่ทำให้กล้ามเนื้อรับแรงกระแทกหรือบาดเจ็บ การใช้ stretching tubing พัฒนามาจากการใช้ stretching tubing ในการทำกายภาพบำบัด ในอเมริกาและยุโรป stretching tubing ได้รับความสนใจและเป็นที่แพร่หลาย เนื่องจากราคาที่เหมาะสม การจัดเก็บและพกพาสะดวก และสิ่งสำคัญที่สุดคือการลดแรงกระแทกต่อกล้ามเนื้อ พร้อมทั้งพัฒนาความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออย่างต่อเนื่อง
เพียงแค่คุณจับในลักษณะนี้ครับ แล้วค่อยดึงออก Chrispower จะช่วยกล้ามเนื้อของคุณได้ออกแรง จึงช่วยลดไขมันส่วนเกิน และกระชับสัดส่วน คุณจึงมีรูปร่างที่ดูดีและกระชับอยู่ตลอดเวลาครับ ส่วนคุณผู้หญิงที่กำลังกังวลว่าการออกกำลังกายด้วย Chrispower จะทำให้แขนคุณมีกล้ามเหมือนการเข้าฟิตเนส เลิกกังวลไปได้เลยครับ เพราะว่าการออกกำลังกายด้วย Chrispower เนี่ยจะทำให้หุ่นของคุณดู firm ดูดีและกระชับอยู่ตลอดเวลาครับ
เนื่องจากการออกแรงและสรีระของชายและหญิงต่างกัน Chrispower จึงออกแบบมาตามลักษณะของผู้ใช้ โดยแยกเป็นสองสีได้แก่ สีน้ำเงินสำหรับคุณผู้ชาย และสีแดงเป็นดีไซน์พิเศษสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะ Chrispower ทำจากยางธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงมีความเหนียวยืดหยุ่นเป็นอย่างดี คุณจึงมั่นใจได้ถึงความคงทน แข็งแรงของอุปกรณ์ออกกำลังกายชิ้นนี้
และอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ Chrispower ภูมิใจนำเสนอ นั่นก็คือลูกบอลครับ อุปกรณ์ชนิดนี้จะช่วยกระชับสัดส่วนของคุณให้ดูดี แถมยังช่วยเพิ่มสีสันในการออกกำลังกายของคุณให้ดูไม่น่าเบื่ออีกด้วย ที่สำคัญอุปกรณ์ชนิดนี้จะช่วยลดแรงกระแทก และช่วย stretch กล้ามเนื้อด้านหลังได้เป็นอย่างดีครับ
การนั่งทำงานเป็นเวลานานๆ พฤติกรรมการบริโภคและความเครียดล้วนแล้วแต่ส่งปัญหาให้กับกล้ามเนื้อบริเวณหลัง บ่าและต้นคอ ยังไม่มีการออกกำลังกายใด ๆ ที่สามารถลดแรงเครียดของกล้ามเนื้อบริเวณดังกล่าวได้ ลูกบอลได้ถูกพัฒนาขึ้นมาจากหลักการทำกายภาพบำบัด ซึ่งต้องการอุปกรณ์ที่สามารถลดแรงกระแทกบริเวณหลังและสร้างกล้ามเนื้อ ลูกบอลมีการยืดหยุ่นและทนทาน การใช้ลูกบอลในการขยับร่างกายส่วนต่างๆ จึงเป็นการเหมาะสมสำหรับผู้ที่ริเริ่มออกกำลังกาย และในระดับการพัฒนาระดับหนึ่ง ลูกบอลก็ได้ถูกออกแบบการออกกำลังกายให้เพิ่มแรงต้านมากขึ้น ซึ่งจะสามารถพัฒนากล้ามเนื้อในระดับต่อไป โดยปราศจากความเสี่ยงเรื่องแรงกระแทกและบาดเจ็บของกล้ามเนื้อบริเวณหลัง บ่าและต้นคอ ในระหว่างการบริหารลูกบอลจะช่วยพยุงตัวคุณไม่ให้สัมผัสกับพื้น สร้างความสนุกสนานและน่าตื่นเต้นทีเดียวค่ะ
การออกกำลังกายด้วยลูกบอลนั้นมีประโยชน์มากๆครับสำหรับคนที่ต้องการบริหารหน้าท้องและก็แผ่นหลังนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนเป็นออกกำลังกายที่สะโพก ต้นขาและก็ต้นแขนก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ลูกบอล Chrispower ได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดี เนื้อลูกบอลมีความหนามาก จึงทนทานต่อแรงกดทับ รับน้ำหนักได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม จึงมั่นใจได้ว่าไม่เกิดการแตกหรือระเบิดในระหว่างการออกกำลังกายอย่างแน่นอน ลูกบอลช่วยให้การเคลื่อนไหวดีขึ้น ให้การบริหารทำได้อย่างลงตัว ส่งผลที่ดีมาก